สวัสดีครับพบกับ FIFA Mobile ที เอช อีกเช่นเคยนะครับ หลังจากที่กิจกรรมรางวัลชมเชยเข้ามาเนี่ยครับ ซึ่งก็มีนักเตะที่เข้ามานะครับถึง สิบหก คนเลยนั่นเองครับ ซึ่งก็ตามที่เคย spoil ไปแล้วนะครับ เราจะมาคุยในเรื่องของกิจกรรมนั่นเองนะครับ ในกิจกรรมนี้นะครับก็จะเป็นในเรื่องของ skill เกมนะครับอยู่ที่ สอง ด้านบนนี้เนี่ยครับเนี่ย ก็จะได้ตัวตรงนี้ครับตรงนี้ครับที่เป็นแต้มชดเชยตรงนี้ครับอยู่ที่วันละ สี่สิบ นะครับ ตรงนี้ ลองเล่นแล้วนะครับ ก็จะรวมๆกันอยู่ที่วันละ สี่สิบนั่นเองครับ ตรงนี้ถ้าเล่นแพ้นะครับ ก็สามารถที่เล่นได้นะครับ จนกว่าจะชนะนั่นเองนะครับนะซึ่งก็มีแต้มให้อยู่ที่วันละ สี่สิบ นะครับ ซึ่งก็จะเหลือเวลาในการเล่นอีกที่ ยี่สิบเอ็ด วันนั่นเองนะครับ
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับ พี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับ นั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับ มีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆ ที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน ถูกและดีต้องที่ Double P เลยครับ จะบอกว่าพี่ป๊อปเนี่ยเติมกับร้านนี้มาจะเป็นปีแล้วนั่นเองนะครับ ฝากด้วยนะครับ
ซึ่งรวมๆแต้มแล้วนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณสัก แปดร้อยสี่สิบ นั่นเองนะครับตรงนี้นะครับก็จะมีให้เราสุ่มนะครับนะ ตรงนี้นะครับเขาบอกว่าถ้าสุ่ม สิบห้า ครั้งนะครับเนี่ย เนี่ยถ้าเราสุ่มตรงเมื่อกี้นี่ครับได้นักเตะ สิบห้า ครั้งนะครับ เราก็จะเปิดตรงนี้ได้ฟรีๆเลยนะครับ ซึ่งการันตีนักเตะ หนึ่งร้อยหก ขึ้นไปนั่นเองครับ ในเรื่องของ rate การออกนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าอัตราการออก หนึ่งร้อยสิบสอง เนี่ยมากน้อยสักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ เอาเป็นว่าคร่าวๆไว้ประมาณว่าตรงปกแล้วกันนะ หนึ่งร้อยหก ก็คงจะไม่ อาจจะแบบอาจจะมีโอกาสที่จะได้ลุ้นอยู่นั่นเองครับนะ ซึ่งก็ หนึ่งร้อยหก คือขั้นต่ำนั่นเองครับ ถัดมาครับเป็นตรงนี้ครับก็คือพูดง่ายว่าเปิดตั้งแต่สามสิบ ครั้งนะ ตรงนี้ใช้ ยี่สิบ ครั้ง สามสิบ ครั้งก็คือ หกร้อย นั่นเองครับนะ ดังนั้นเนี่ยเราถ้าเราเปิดตรงนี้หกร้อย แต้มนะครับ หรือว่า สามสิบ ครั้งนะครับ เราก็จะได้ลุ้นตรงนี้นะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยหก หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ หนึ่งร้อยเจ็ด อีกหนึ่งตัวนะครับนะ รางวัลที่เป็นไปได้ก็ตามนี้นะครับนะ อืม ก็ยั่วยวนเหลือเกินนะครับ แต่ว่าถามว่าได้ยากไหมโคตรยากเลย <laughs> ถัดมาครับก็จะเป็นตรงนี้ครับสำหรับใครที่แบบว่าอยากได้แต้มเยอะๆนะครับ ก็สามารถที่จะซื้อได้นะ แต่ว่าดูแล้วไม่รู้จะบอกว่าคุ้มหรือไม่คุ้มแล้วกันนะเอออันนี้พิจารณาเอาเองอีกทีหนึ่งแล้วกันนั่นเองครับ ถัดมาตรงนี้ครับก็จะใช้แต้มอยู่ที่ หนึ่งร้อย เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าจะเปิดได้แค่ครั้งเดียวนะ ใน ยี่สิบเอ็ด วันเนี่ยเปิดได้แค่ครั้งเดียวนั่นเองครับนะหนึ่งก็คือจะต้องใช้นักเตะ ยู ที โอ ที วาย นะครับหนึ่งตัวนะครับ นั่นก็คือ หนึ่งร้อยเก้า ขึ้นไปนั่นเองครับ หนึ่งร้อยเก้า ยู ที โอ ที วาย เนาะอืมก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหก ล้านประมาณนี้นะครับ แล้วก็แต้มชดเชยอีก หนึ่งร้อย นั่นเองครับ ดังนั้นจะบอกว่าแต้มที่ได้มาตรงนี้นะครับ หนึ่งก็คือเนี่ยเราต้องเดินตรงนี้แหละ สามสิบ ครั้งนั่นเองครับ สองก็คือถ้ามีงบนะ ก็สุ่มตรงนี้เพิ่มแล้วกันนะครับ เพื่อแบบว่าอ่ามัน หนึ่งร้อยเก้า ใช่ไหม ตรงนี้ หนึ่งร้อยเก้า นะครับ ซึ่งก็เขาก็การันตี หนึ่งร้อยเก้า นั่นแหละนะครับนะ พูดง่ายๆนะครับ เปลี่ยนสสารจากมิลิเตานะครับ เป็นอาจจะเป็นพวกดูอันโอตาเมนดี้อะไรพวกนี้นะ โชคดีหน่อยก็อาจจะได้แบบ overall หนึ่งร้อยสิบ ขึ้นไปนะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นถ้ามีงบก็ลองสุ่มดูแล้วกันนะครับอืม นะมีเวลาอีกที่ในการเก็บอีกสัก สองสาม วันนะ ถ้าใครไม่ได้สุ่มด้านบนนั่นเองนะครับ ถัดมาครับก็จะเป็นนักเตะเอ่อ Honorable นะครับ จะอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบสอง ครับ รู้สึกว่าจะมีการตัดออกไปนะ หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบสอง ในนักเตะ ยู ที โอ ที วาย อะไรพวกนี้ตัดออกไปแล้วนะครับนะก็จะเป็น เอช เอ็ม นะครับ หรือว่า Honorable นั่นเองครับ มาทดแทนนั่นเองครับ ซึ่ง หนึ่งร้อยสิบ ก็จะใช้นักเตะ หนึ่งร้อยเก้า หนึ่งร้อยสิบ อยู่ที่ หก ตัวนั่นเองนะครับ หนึ่งร้อยสิบสอง นะครับ ใช้นักเตะ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด อยู่ที่ สี่ คนนั่นเองครับ ในส่วนนี้ก็พิจารณาเอาแล้วกันนะฮะว่าคุ้มหรือไม่คุ้มแล้วกันนะครับอ่าไม่สามารถตัดสินใจได้นะครับ และถัดมาครับก็คงจะหนีไม่พ้นในเรื่องของแพ็คนะเออเพราะว่านักเตะ เอช เอ็ม นะครับหรือว่า Honorable นะครับก็จะอยู่ในแพ็คตรงนี้แหละครับเนี่ยเป็นแพ็คเข้ามาใหม่นะครับ เป็นแพ็คชมเชยนะครับนะซึ่งก็สามารถที่จะซื้อได้ สามสิบ ครั้งนะครับสูงสุดนะก็เปิดไป สาม ครั้งเรียบร้อยนะครับ ตรงปกทุกตัวเลยนะครับ หนึ่งร้อยหก นั่นเองครับอ่ะเรามาดูอัตราการออกกันบ้างครับนะในแพ็คนี้นะครับอัตราการออก หนึ่งร้อยสิบสอง อยู่ที่น้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด อยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ หนึ่งร้อยสิบ อยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโอกาสในการออกก็ถือว่าน้อยมากๆเลยนะครับถามว่า น้อยอย่างนี้สุ่มไปยังสุ่มไปแล้วเออ <laughs> สุ่มไปแล้วโอ้โห โอ้ไม่อยากจะเซตเลยนะก็ประมาณนี้ฮะแต่ถามว่าแพ็คไหนดูคุ้มๆนะพี่มองว่าแพ็คนี้น่าจะน่าจะคุ้มกว่านะครับความคุ้มมันอยู่ตรงตรงตรงนี้ครับอัตราการ rate ออกครับเนี่ยหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยมันอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อกี้นี้น้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมอันนี้หนึ่งร้อยสิบสองยังยังแบบว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อยู่นะอัตราการออกอาจจะดีกว่านะครับเนี่ยอาจจะแต่ว่าอาจจะไม่ใช่นักเตะ Honorable นะครับอาจจะเป็นพวก ยู ที โอ ที วาย อะไรพวกนี้ไอคอนหนึ่งร้อยสิบสองอะไรพวกนี้ครับซึ่งราคาก็แพงอยู่นะถ้าได้ถ้าได้ตรงนี้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ถือว่าโอเคนะครับอืมตรงนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์แล้วนะครับนะเพราะว่าเราดูตรงนี้ฮะเราดูตรงนี้ครับนะซึ่งก็เปิดมาแบบว่าอืมถือว่าถือว่าตรงตามเป้าหมายแล้วครับอีกร้อยกว่าๆก็น่าจะแบบเปิดเก็บเองเรื่อยๆดีกว่านะครับนะนะประมาณนี้ครับนะเนี่ยไหมได้อีกห้าสิบสี่นะอีกเหลืออีกร้อยเดียวนะก็คิดว่าน่าจะได้ในสัปดาห์หน้าครับในนักเตะไอคอนพามหนึ่งร้อยสิบนั่นเองครับอืมเปิดเรื่อยๆเรียงๆก็นะ ก็ได้ลุ้นไอคอนพามหนึ่งร้อยสิบอยู่นั่นเองครับก่อนที่เราจะแยกย้ายนะครับเดี๋ยวเรามาดูนักเตะ Honorable หน่อยแล้วกันครับอืมก็ถือว่ายังขาดตลาดอยู่นะครับขาดตลาดอยู่ฮะมาดูแฮร์รี่เคนกันหน่อยแล้วกันนะอืมแฮร์รี่เคนนี่เยอะเลยนะอาจจะแบบว่ากองหน้าเยอะเนาะมีให้เลือกเยอะนะครับดังนั้นเนี่ยกองหน้าอาจจะแบบเกินตลาดนิดนึงนะฮะแต่ว่าในตำแหน่งอื่นๆนะอย่าง แอล ดับเบิลยู อะไรพวกนี้คู่แข่งน้อยนะครับหรือแม้กระทั่ง อาร์ บี นะเนี่ย อาร์ บี แอล บี อะไรพวกนี้ อาร์ เอ็ม นะครับก็มีความต้องการในตลาดสูงนะครับอืม โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้าแล้วกันนะครับสำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ